สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พัฒนะคะและน้อง
ปิงปองครับผม
อืม วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องนักเรียนไทยในญี่ปุ่นนะ ปิงปองมาเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่อ่าเดือนตุลาปีที่แล้วครับผม
ก็ตอนนี้ก็กี่เดือนแล้ว
น่าจะประมาณแปดเดือนได้
แปดเดือนนะคะ ตอนมาเนี่ยปิงปองมีความรู้ประมาณไหนคะภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ตอนมาก็งูงูปลาปลาอยู่ก็ที่จริงจบจบเอกภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ญี่ปุ่นมานานประมาณสี่ปีได้
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบค่อยๆลืมไปเยอะเหมือนกันก็เลยว่ามาเรียนแล้วก็มาฟื้นอยู่ที่นี่เลยดีกว่า
ค่ะ อืม แล้วตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นเป็นไงบ้างคะ แตกฉานแล้ว
<laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นเยอะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ครับครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงบ้าง
อ่า
ตอนนี้ทำงานพิเศษไหมคะ
ตอนนี้ทำงานพิเศษอยู่ครับอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอ่าสาขาที่อ่าชิโจคาราซึมะครับผม
อืม อือฮึ อืมทำงานที่เซเว่นนะคะ เป็นไงบ้างยากไหม
ตอนแรกก็ยากอยู่เพราะว่าเราเข้าไปเราก็ยังไม่รู้อะไรเนาะเรา
อืมอืม
หลายๆอย่างอย่างเรื่องการคิดเงินอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราเวลาเขาจ่ายบิลมาเราควรคิดเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรื่องการเช็คของเช็คของเข้าของออกอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
แต่ยังดีที่เรามีอ่าคนไทยที่ทำงานอยู่เซเว่นด้วยเขาก็ช่วยสอนเราเป็นพี่สาวผมเอง
อ่าก็เลยโชคดีไป
ก็ โชคดีไปใช่ครับ
คือมีเขาเรียกว่าอะไรมีคนนำทางให้แล้ว
มีคนนำทางให้แล้วครับผม
ใช่ รายได้ที่เซเว่นเนี่ยชั่วโมงละประมาณเท่าไหร่คะ
รายได้ขั้นต่ำอ่าเหมือนกับ คอมบินีที่อื่นก็เก้าร้อยหกสิบแปดเยนครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นกะกลางคืนก็จะพันสองร้อยเยนครับผม
อืมอืมอืม อืมอืมอืมรวมรวมหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งก็โอเคเนาะกับค่าครองชีพที่อยู่ในญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ถือว่าไม่แย่เลย
อ่าถือว่าไม่แย่เลยเลิศเลยล่ะเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วแผนในอนาคตปิงปองคิดว่าจะทำอะไรต่อ
นี่กำลังหางานที่เกี่ยวกับงานล่ามหรืองานแปลอยู่ครับผม
อืมอืมอืม
แต่ว่าเขาก็ต้อง require เอ็น สอง เนาะเราเราก็พยายามเราสอบถ้าเราสอบปีนี้ผ่านแล้วก็จะได้มี เอ็น สอง ไว้ยื่น
ค่ะสู้กันต่อไปเดี๋ยวเรามา
ใช่ครับผม